Hi สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมรู้สึกว่าผมนี่แบบ สง่าราศีค่อนข้างที่จะเป็นป่าเลยนะครับผมเพื่อนๆคงจะสงสัยนะครับว่าผมไปถูกหวยรวยเบอร์อะไรมาเปล่าเลยนะครับผมเพราะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปรับประทานนะครับ ของที่แพงที่สุดเลยนะครับผมในยุคสมัยนี้เลยก็ว่าได้เพื่อนๆก็คงจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะว่าผมจะพาไปรับประทานอะไรโอมากาเสะหรือเปล่านะหรือจะเป็นวากิว A1 A2 A3 A4 จนถึง A5 หรือเปล่านะ เพื่อนๆก็คงคิดไม่ออกแล้วใช่ไหมครับว่าผมหมายถึงเมนูอะไรนะครับผมมันจะเป็นเมนูอะไรไปได้ล่ะครับก็ยุคสมัยนี้มันเป็นยุคของลุงตู่ข้าวของทุกอย่างมันก็แพงหมด ก็อย่างที่รู้ๆนะครับผมหมูราคาตั้งเท่าไหร่ก็พูดได้ง่ายว่าราคาตอนนี้ไม่กล้าที่จะซื้อรับประทานแล้วนะครับผมพอหมูแพงก็ย้ายไปกินไก่ไก่ก็แพงขึ้นไปอีกพอไก่แพงนะครับผมก็ย้ายไปกินไข่ไข่ก็ขึ้นราคาอีกแต่ยังมีข่าวดีนะครับมาม่าไม่ขึ้นนะครับผมเพราะว่ามาม่าเป็นอาหารของมหาชนนะครับผมแล้วมันโคตรดีใจเลยนะครับผมเอาละเมนูวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปรับประทานเมนูไฮโซสำหรับผมวันนี้เลยกั้นใจซื้อมาเพื่อที่จะรีวิวกันเลยทีเดียวนะครับผมเอาละเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับผม เอาละครับผมเมนูสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นอะไรไปไม่ได้นะครับนอกจากนะครับผมแทนแทนแทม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 กุ้งมังกรเจ็ดสีนั่นเองนะครับผมเปล่าหยอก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 เฉยๆหยอกเฉยๆเดี๋ยวผมจะพามาดูเมนูวันนี้นะครับผมเอาตัดภาพไปที่เมนูวันนี้กันเลย นี่ละไงครับผมเมนูวันนี้นั่นก็คือนะครับผม กระเพราหมูกรอบไข่ดาวนั่นเองนะครับผมในจานนี้เพื่อนๆเห็นเดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้เพื่อนๆดูเลยนะครับผม ก่อนอื่นผมต้องบอกเลยนะครับผม ข้าวกะเพราหมูกรอบไข่ดาวนี้ผมซื้อมาในราคานะครับ60 บาทไทยนะครับผมเคลียร์ดูแล้วนะครับก็จะมีหมูกรอบประมาณ 19 ถึง 10 ชิ้นได้นะครับเท่าที่ผมนับดูโดยประมาณนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับผม หน้าตามก็ดูจืดๆชืดๆไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่เลยแล้วก็ ไข่ดาว นี่นะครับผมโอ้โหเป็นอาหารที่แบบสุดยอดจริงๆเลยในยุคสมัยนี้โคตรไฮโซอ่ะ มาครับมาครับเดี๋ยวเรามากินของแพงกันเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะครับผมนี่ ดูน้ำปลาครับผม น้ำปลาก็ไม่ค่อยจะน่ารับประทานแล้วดู ไม่รู้ค้างคืนมากี่วันแล้วครับยุคสมัยนี้ ผมขออนุญาตราดเลยแล้วกัน ผมขออนุญาตราดเลยแล้วกัน นี่ครับผม ราดให้หมดไปเลย แพงนักใช่ไหมแพงนักใช่ไหม สุดยอดเลยนะครับผม ข้าวหมูกรอบครับผม โคตรแพง โคตรแพง กินให้มันสาแก่ใจ กินให้มันสาแก่ใจครับผม แพงนักใช่ไหมแพงนักใช่ไหม สุดยอดครับผม ข้าวกะเพราหมูกรอบในยุคที่หมูแพง พูดง่ายๆว่าผมกินสั่งกะเพราหมูกรอบไม่ได้ความกรอบเลยครับผม นิ่มปล่อยเลยเชียว มา อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง หมูกรอบด้วย หมูกรอบด้วย หมูกรอบนะครับผมวางบนไข่ดาวนะครับผม แตงกวาวางแตงกวาวางตักครับ คำโตๆแบบนี้เลยคำโตๆแบบนี้เลย ดูครับดูครับ อาหารไฮโซอาหารไฮโซ สุดยอดจริง กินไปน้ำตาจะไหล เกิดมาอายุ33 34 ปีไม่เคยเห็นราคาหมูแพงแบบนี้ แล้วก็ไม่เคยเห็นอะไรแพงทั้งแผ่นดินขนาดนี้ สุดยอดจริงๆ ข้าวของแพงแปลว่าเศรษฐกิจดีอย่างนั้นเหรอ ข้าวของแพงเป็นเพราะว่าเงินเฟ้ออย่างนั้นเหรอ โอ้โห สุดยอดเลย มาครับมาครับ ไข่ดาวแดงๆตักวางแบบนี้เลย ตักวางแบบนี้เลย นี่ครับ หมูเหมือนจะกรอบแต่ไม่กรอบครับชิ้นใหญ่ๆ แล้วโปะด้วยแตงกวาไปหนึ่งทีครับ พยายามบรรจงตักเพื่อที่ไม่ให้มันหกครับผม นี่ คำนี้นะครับผม เป็นไง เป็นไง เป็นไงเป็นไงมาครับ สุดยอดครับ ข้าวกะเพรา กรอบแต่หมูไม่กรอบ มาครับ เดี๋ยวผมจะ รับประทานให้เพื่อนๆดูอีกสักหนึ่งคำครับผม ให้เห็นถึงความประทับใจครับผม เมนูอาหารไฮโซของเราในวันนี้ หมูกรอบวางครับ นี่ครับแตงกวาวางครับ ตักเต็มๆคำแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ ดูครับ อื้อหือ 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 สุดยอด อื้อหือ อื้อหือสุดยอดจริงครับ แบบมีความละมุนมาก กินแล้วตื้นตันครับนานๆจะได้กินของแพงอาหารไฮโซอย่างนี้ทันที กับกระเพราหมูกรอบครับราคา60 บาทไทย สุดยอด very good และที่ผมวันนี้ เมื่อวันสองวันนะครับผมไปเห็นคลิปวิดีโอมาน่าจะเป็นคลิปวิดีโอของอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงที่จะชอบ ถือธงนะครับแล้วก็สะบัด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 นะครับ เขาบอกว่าปีนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมืองครั้งใหญ่ จะเปลี่ยนผู้บริหารใหม่ ผู้บริหารที่อยู่ณปัจจุบันนี้จะออกไปนะครับแต่จะมีผู้บริหารใหม่เข้ามา บริหารจัดการแทนแต่ผู้บริหารใหม่ที่จะมาบริหารจัดการมาที่จะเข้ามาบริหารจัดการ ในอนาคตที่ถึงนี้เคยเป็นผู้บริหารเก่าที่เคยเป็นมาก่อนแล้วเพื่อนๆนะครับ ก็ลองไปเดากันดูว่าอนาคต นายกรัฐมนตรีคนใหม่จะเป็นใคร ผมก็แอบคิดในใจนะครับแล้วก็มีลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับว่าอยากจะให้เป็นคนนี้ซะเหลือเกินนะครับผมไม่อยากให้เป็นคนอื่นเลยเพราะว่าดูคนอื่นไม่มีความรู้ความสามารถเท่ากับคนนี้ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปรีวิวอาหารไฮโซวันนี้เดี๋ยวผมขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวผมจะขอไปรับประทานให้มัน หมดจานก่อนแล้วกันนะครับผมหิวเหลือเกินต้องกินไม่ให้เหลือสักเม็ดเลยเพราะข้าวของมันแพงเหลือเกินหมูก็แพงเหลือเกินก็อย่างที่ผมบอกแหละครับผม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับอยากให้ผมทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างได้เลย ผมสัญญาว่าผมจะมาอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็จะมาตอบทุกคอมเมนต์อีกเช่นเดียวกันเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอดีๆต่อไปเพียงแค่นี้เพื่อนๆก็เป็นกำลังใจและก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย